บัดนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางจุลัยรัตน์ พิบูลเวช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิ จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนติเปรัตเถจคาเมตารุวานาคหะเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลวะธาราวิสเมยักขะคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบ บทรัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเคสัพเพวะภูตาสมนาภวันตุอโทปิสกจจสุนันตุภาสิตังตัสมหิภูตานิสาเมทัสสะเพเมตังกโรธามานุสียาปชายาทิวาจารโตจหารันติเยภริงตัสมาหิเนรัคขะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหูรังวารักสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาอาทเพนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิขยารัตถามุทานิพุติงบุญชัย มานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทินทะขีลังปัทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัมปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะ ยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสห วัสทัสนะสัมปทายะตัตตยสุธรรมาจหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตติ กินจิจตุหปาเยหิจวิปุ วิปะมุตโตชะจานพิฐานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรปิกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชัตทายะ อภัพพตาทิฏฐปทัสสะอุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนาปะคุมเพยถาผุสิตะเคคิมหานะมาเสปะถมัสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุวะโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัฏฐสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวิสมิง เตขีนะพิชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีลายะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมัสสมาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมัสสมาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสมาสุวัติโหตุ สิบเอ็ด บทอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุพังตุวังภวังสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพ โรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุ โกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพรัง สิบสอง บทอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาคยายังวิหารติขยาสีเสสถิงภิกขุสหเสนตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจภิกขเวสัพพัง อาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังจักขุสัมผัสสะปัจจยอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกังวะอทุกัมมาสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลากกินะตุสกินะโมหกินะอาทิตตังชาติยา จรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังโสตสัมผัสสะปัจจยอุปจติเวทายตัง สุขังวะทุขังวะอทุกขมาสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลากกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตตังชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังกันตาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังคานาสัมผัสสะปัจจยอุปจติเวทยิตัง สุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินะโทสกินะโมหกินะ อาทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิอริเทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวาอาทิตตาลสาอาทิตตาชิวาวิญญาณังอาทิตังชิวาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังชิวาสัมผัสสะปัจจยอุปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลกกินะตุสกินะโมหกินะอาทิตังชติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทม มานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพะอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังกายสัมผัสสะปัจจยอุปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลักขกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยอุปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินนติ รูเปสุปินิพินนติจักขุวิญญาเนปินิพินนติจักขุสัมปเสปินิพินนติยัมปิทังจักขุสัมปสะปัจจยอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติ โสตัสมิงปินิพินนติสัทเทสุปินิพินนติโสตวิญญาเนปินิพินนติโสตสัมปเสปินิพินนติยัมปิทังโสตสัมปสะปัจจยอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติคานาสมิงปินิพินนติคันเทสุปินิพินนติคานาวิญญาเนปินิพินนติคานาสัมปัสเสปินิพินนติยัมปิทังคานาสัมปสะปัจจยอุปจติเวทยิตัง สุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติชิวหายะปินิพินนติละเสสุปินิพินนติชิวหาวิญญาเนปินิพินนติชิวหาสัมปัสเสปินิพินนติ ยัมปิทังชิวหาสัมปัสสะปัจจยอุปจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติ กายสมิงปินิพินนติภพตเพสุปินิพินนติกายวิญญาเนปินิพินนติกายสัมปเสปินิพินนติยัมปิทังกายสัมปัสสะปัจจยอุปจติเวทยิตัง สุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติ มานัสมิงปินิพินนติธัมเมสุปินิพินนติมโนวิญญาเนปินิพินนติมโนสัมปเสปินิพินนติยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยอุปจติเวทยิตัง สุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสมิงปินิพินนติ นิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานาโหติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอัตอิทัตตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะภะคะวะอัตตมะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยากรณัสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุ ภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ สิบสาม บทอนัตตลกนสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลานาสียังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายตตะโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิตังภิกขเวอัตตาอภา เยสนายิทังรูปังอาภาทายสังวัตยาลาเพทจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจโกภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายสังวัตตินาจาราปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะยิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาภาทายสังวัตยาลาเพทจเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจโกภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายสังวัตตินาจาราปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทายสังวัตยาลาเพทจสัญญาอายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจโกภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายสังวัตตินาจาราปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโห โหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสะ อังสุนายเยทังสังขาอาภาทายาสังวัตเตยุงลาเพทจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยสมาจโกภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายาสังวัตันตินาจาราปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะอิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังวิญญาณังอาภาทายาสังวัตยาลาเพทจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยสมาจโกภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินาจาราปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณัง โหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกินมัญญาตปิกเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาตปิกเวเวทนานิจจวาอนิจจวาติอนิจจพันเตยัมมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมมนานิจังทุกขังวิปริณาม ธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณา นามธัมมังกลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาตปิกเวสังขารานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาตปิกเววิญญาณังนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกเวยังกินจิรูปังอนัตอติตานาคตปัจจุปันนาอัจจตวะปิตวะโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุตังสัมมาปัญญายทัตตพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจจตวะปิตวะโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมามาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุตังสัมมาปัญญายทัตตพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจจตวะปิตวะโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพสัญญาเนตังมามาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุตังสัมมาปัญญายทัตตปัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจจตวะปหิตวะโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุตังสัมมาปัญญายทัตตพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจจตวะปหิตวะโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุตังสัมมาปัญญายทัตตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกโกรูปัสสมิงปินิพินนติเวทนายปินิพินนติสัญญายปินิพินนติ สังขาเรสุปินิพินนติวิญญาณสมิงปินิพินนตินิพินังวิราชติวิลาคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณัง โหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติธรรมโวจะภควะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนะเวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ